TELLOGISTICS เราให้บริการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาประเทศไทย ในรูปแบบการขนส่งทางเรือเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่แล้วการขนส่งสินค้าทางเรือ จะเหมาะกับการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากและเสียหายง่าย การขนส่งทางเรือเป็นสิ่งสำคัญของการค้าระหว่างประเทศที่มีมานานมากกว่า 100 ปี การขนส่งทางเรือนิยมใช้กันทั่วโลกมากถึง 90% เพราะมีทั้งท่าเรือและเส้นทางเดินเรือครอบคลุมแทบทุกพื้นที่ทั่วโลก และยังเป็นการขนส่งที่สามารถขนสินค้าได้จำนวนมากต่อครั้ง เนื่องจากมีพื้นที่เยอะในการวางสินค้า ทำให้ราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับการขนส่งทางรถและทางอากาศ มาดูรูปแบบการขนส่งทางเรือกันค่ะ การขนส่งแบบเต็มตู้หรือ FCL คือการบรรจุสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์ที่มีเจ้าของคนเดียว เหมาะสำหรับลูกค้าที่สั่งสินค้าปริมาณมากหรือสินค้าชิ้นใหญ่ การขนส่งแบบไม่เต็มตู้หรือ LCL คือการบรรจุสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์แบบมีเจ้าของหลายคนในหนึ่งตู้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่สั่งสินค้าน้อย และแบบสุดท้ายคือแบบเทกอง เหมาะกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่มากและน้ำหนักมาก จนไม่สามารถบรรจุใส่ตู้คอนเทนเนอร์ได้ เช่น เครื่องจักร เหล็กเส้น และเหล็กแผ่น ด้วยข้อดีของการขนส่งสินค้าทางเรือที่มีทั้งความปลอดภัย และบรรจุของได้ปริมาณมากและเรทราคาถูก ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงเลือกใช้บริการ แต่การใช้บริการรูปแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก มากกว่าการขนส่งแบบช่องทางอื่นนั่นเอง หากคุณต้องการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน ที่มีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ให้ TELLOGISTICS ช่วยบริการคุณ เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา หรือการบริการนำเข้าที่มากกว่า 10 ปี สนใจบริการนำเข้าเรามีช่องทางติดตาม Facebook Instagram TikTok และ YouTube.